ใช้เงินคนอื่นสร้างจักรวาลของตัวเอง จนกลายเป็นแนวหน้าของวงการเทคโนโลยีระดับโลก นี่คือสูตรลับความมั่งคั่งของ Masayoshi Son ผู้ก่อตั้ง SoftBank เขาคนนี้ยอมทุ่มหมดหน้าตักให้กับทุกการลงทุน จนถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะผู้มองการไกล หรือเป็นนักพนันกันแน่ Masayoshi Son มีทรัพย์สินกว่า สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเขาเชื่อในกฎ ห้าสิบ ห้าสิบ Rule ที่ว่าถ้าเห็นเทคโนโลยีไหนมีโอกาสสำเร็จอย่างน้อยครึ่งต่อครึ่ง ก็พร้อมที่จะเดิมพันทั้งบริษัทกับโอกาสนั้น เป้าหมายแรกของ SoftBank ก็ตามชื่อเลยค่ะ อยากเป็นธนาคารแห่งซอฟต์แวร์ ทำกิจการนำเข้าและจัดจำหน่ายซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ในตลาดญี่ปุ่น หลังจากนั้นไม่นานก็พอดีกับที่โลกได้เปลี่ยนผ่านสู่ยุคอินเทอร์เน็ต และตัดสินใจพลิกโฉม SoftBank ให้กลายเป็นบริษัทโฮลดิ้งที่พร้อมจะทุ่มเงินลงทุนมหาศาลในบริษัทเทคโนโลยีเกิดใหม่ทันที โดยมีดีลลงทุนใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจ อย่างเช่น ลงทุนในอาลีบาบา ที่ในช่วงนั้นยังเป็นสตาร์ทอัพเล็ก ๆ โดย SoftBank ทุ่มไปถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แลกกับการถือหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แม้เพิ่งผ่านวิกฤต ดอทคอม มาหมาดๆแต่มาซาโยชิก็ไม่ปล่อยมือจากหุ้นของอาลีบาบา จนวันที่บริษัทเข้า ไอ พี โอ ที่นิวยอร์กกลายเป็นดีลประวัติศาสตร์จนส่งเงินมหาศาลกลับเข้ากระเป๋าของ SoftBank ในที่สุด นอกจากนี้เขายังใช้ทักษะในการโน้มน้าวที่น่าสนใจ จนมี connection กับคนสำคัญทั่วโลกทำให้ตอนที่เขาเปิดตัว Vision Fund ก็สามารถระดมทุนไปได้สูงถึง เก้าหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งมนต์เสน่ห์ในการเข้าถึงคน และความสามารถในการบริหารงาน ทุกคนคิดว่าที่มาซาโยชิซันประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ เป็นเพราะความอัจฉริยะ หรือเพราะความบ้าบิ่นที่ยอมทุ่มสุดตัวกันคะ